ตั้งแต่โพสต์รูปที่ถ่ายกับหมูเด้งไป มีคนกดไลค์เพียบเลย แถมยังมีคนมาขอ add friend อีกเป็นสิบ
ไหนขอดูหน่อยสิ โอ้โห เยอะจริงไรจริง แต่ก็ต้องเลือกหน่อยไหม
อืม ยังไงยังไง บอกหน่อย
พวกชื่อแปลกๆอะแบบนี้ไง พวกเนี้ยน่ะอย่าไปรับเลย เดี๋ยวจะได้เพื่อนทิพย์ที่ไม่ใช่เพื่อนแท้นะ พวกอวตารน่ากลัวมากเลยนะ
ขอบใจนะเบนซ์ เราจะได้ระวัง
ลูกหมีลูกหมี วันก่อนก๊อฟ inbox มาขอ password เกมอะ
แล้วไง อย่าบอกนะว่าให้ไปอะ
ก็นั่นนะสิ ก็สงสารเลยให้ไป
แล้วยังไงเนี่ย ได้คุยกันหรือยัง
ยังไม่ได้คุย inbox ไปถามแบบจิกรัวๆ มันก็เงียบไม่อ่านเลยอะ
น่าจะไม่โอเคแล้วแหละ มันคงบล็อกข้าวหอมแล้ว หรือบางทีมันอาจจะเป็นเพื่อนทิพย์แบบที่แฮ็กเฟซบุ๊กของก๊อฟแล้วมาโทรหลอกข้าวหอมก็ได้นะ ต่อไปต้องระวังอย่าให้ password ใครนะ
อือเราสัญญาจ้ะ
เกดเกดนิดาทักมายืมเงินเราใน inbox อะ เขาเดือดร้อนอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้สิ ไม่ได้เจอนานแล้ว แต่เป้ยจะโอนเหรอ
ก็ลังเลอยู่นะ ไม่รู้ว่าใช่นิดาจริงหรือไม่ หรือมิจฉาชีพกันแน่
นั่นน่ะสิ ลองใช้เบอร์โทรโทรไปถามสิ เผื่อไม่ใช่เพื่อนเราจริงๆ อาจจะเป็นเพื่อนทิพย์ก็ได้นะ
ดีเลยจะได้ชัวร์